Hi Hi สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพามาดู Yamaha Grand Filano Hybrid 2021 โฉมใหม่ มาแล้วมากับชีวิตที่แตกต่าง แต่มีคลาสได้เหมือนกัน สดๆ ร้อนๆ กับ Yamaha Grand Filano Hybrid ครั้งนี้อัปเดตสีใหม่โดนใจสายคลาสสิกสุดๆ ด้วยดีไซน์หรูหราไฮคลาสตอกย้ำความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้วยสีชมพู Charming Old Rose และสีน้ำตาล Earth Tone เฉพาะ Grand Filano Hybrid ABS เท่านั้น 2 สี 2 สไตล์ที่แตกต่าง ตามมาด้วย 4 สีคลาสสิก อย่างสีเทา Luxury Grey สีดำ Majestic Black สีแดง Energetic Red และสีน้ำเงิน Fresh Blue พร้อมให้จับจองแล้ววันนี้ มาพร้อมกับระบบเครื่องยนต์ 125 ซีซี ความจุน้ำมัน 4.4 ลิตร แรงแต่ประหยัด เทคโนโลยีไฮบริดช่วยให้ออกรถได้รวดเร็วแต่นุ่มนวล Stop and Start System ที่ช่วยดับเครื่องยนต์ได้อัตโนมัติ ลดการใช้น้ำมัน ลดมลพิษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม One Push Start สตาร์ทเครื่องยนต์ได้ง่าย เร็ว และไร้เสียงรบกวน มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่หลากหลาย โดยเฉพาะรุ่น ABS กับระบบเบรก ABS ควบคุมแรงดันเบรกหน้าให้อัตโนมัติ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัย และ Smart Key System ระบบกุญแจอัจฉริยะ เปิดง่าย ปิดง่ายแบบ Multifunction ซื้อวันนี้รับฟรีไปเลยประกัน 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร พิเศษสุดๆ ออกรถกับ popmocyc ฟ้าใหม่ออนไลน์ มีรถเลยไม่ต้องรอ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ ที่คุณจะต้องปฏิเสธไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ